โรงเรียนวัดหัวสำโรง ศรีราษฎร์บำรุง จัดแข่งขันกีฬาสีภายใน เมื่อวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นางลักขณา ชัยฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวสำโรง ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน ซึ่งช่วงเช้าเวลา 8:30 น.นักเรียนได้ตั้งขบวนเดินพาเหรดแห่รอบหมู่บ้าน มีทั้งหมด 4 สี 4 ขบวนด้วยกัน โดยมีวงดุริยางค์พาเดินสร้างสีสันตลอดช่วง ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา นางลักขณา ชัยฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวสำโรง ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีนายทวีศักดิ์ ชโนเมธาพร นายกเทศมนตรีตำบลหัวสำโรง เป็นประธานพิธีกล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นได้มีการแข่งขันกีฬาสีต่างๆ รวมถึงกีฬาพื้นบ้าน ซึ่งไฮไลท์อยู่ตรงที่การแข่งขันวิ่งซุปเปอร์แมน หรือวิ่งกางเกงใน ซึ่งมีทั้งผู้ปกครองและคุณครูเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ แต่สะดุดตรงที่คุณครูวิ่งจนเสียหลักหกล้ม แต่พลิกตัวกลับมาได้ ซึ่งสร้างความฮาและเสียงหัวเราะ รวมถึงมีการโดนทำโทษด้วยการเต้น เรียกเสียงกรี๊ดของน้องๆในโรงเรียน สร้างความสนุกสนานตลอดทั้งงาน
โอ้โหพลิกกลับมาได้นะครับ ตามด้วยสีแดงสีแดงไปแล้วแล้วก็ตามด้วยสีชมพูสองสีคู่ขี้สูสีกันแล้วครับคู่ขี้สูสีกันคู่ขี้สูสีกันนะครับเราได้ท่าทางได้นะครับมีท่าทางได้โอ้โห พลิกกลับมาท่าทางได้นะครับมีท่าทางได้โอ้โห พลิกกลับมาได้นะครับ ขอมือใหม่ขอมือใหม่ได้ไหมครับมา สีต่อไปอย่าให้น้อยหน้านะ
ภาพข่าวแมวเพชร ศูนย์ข่าวจังหวัดฉะเชิงเทรา ให้เสียงโดย ธันธิกา เจริญสุข
แล้วก็ทางผู้ปกครอง รายการสุดท้ายหมดแล้วนะครับ อ้าวไปหยุดได้เลยครับ